รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครูนั้นจะต้องให้ความรู้แก่เด็กๆด้วยความเมตตา ด้วยความหวังดี คือ ด้วยความเมตตาต่อผู้ที่เป็นลูกศิษย์ และด้วยความหวังดีต่อส่วนรวม เพราะถ้าส่วนรวมประกอบด้วยบุคคลที่มีความรู้ดี ส่วนรวมก็ไปรอด พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการปิดทองหลังพระ รายการที่พาคุณผู้ชมไปรู้จักกับคนดี คนกล้า คนเก่ง ผู้ที่เพียรสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนครับ เขาอาจจะไม่เป็นที่รู้จักของคนในสังคม แต่มีจิตวิญญาณของความเป็นคนดีที่อยากทำสิ่งดีๆเพื่อผู้อื่น เราเรียกเขาว่าผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระของเราในวันนี้ในอดีตคือเด็กที่มีความพิการทางร่างกายและอาศัยอยู่ในสถานสงเคราะห์บ้านราชาวดีครับแต่ปัจจุบันนี้เขาคือพ่อคนที่สองของเด็กๆด้อยโอกาส และเป็นครูผู้ที่มุ่งมั่นพัฒนาชุมชน ทั้งเด็กผู้พิการและคนชรา โดยไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยครับ ไปติดตามการทำงานของเขาได้เลยครับ
ผมมาทำงานหลังหลังจากคนอื่น คนอื่นก็มาเนี่ยเขามาอยู่แค่สามโมงครึ่งอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ผมถึงอยู่ตอนเย็นเพราะเด็กๆเขาจะมาใช้บริการตอนเย็นอย่างเงี้ยครับ
ในศูนย์นี้มีอะไรบ้างครับ
มีมีคอมพิวเตอร์ มีของเล่น มีเลโก้ มีพูดง่ายๆอ่ะเด็กอยากได้อะไรเราต้องหาให้เขาอ่ะเหมือนผมอยากจะทำให้เขาเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะเขายังมีคนสังคมอ่ะที่จะลงลงไปช่วยเหลือเขาอย่างน้อยเขาได้รู้ว่าผู้พิการผู้สูงอายุไม่มีใครทอดทิ้งนะยังมีคนดูแลอยู่ ถึงถึงแม้ตัวตัวตัวเองอ่ะจะหามาได้เท่าไหร่อย่างน้อยเราเราเราก็ผมอยากแบ่งปันให้ไปดูบ้านผมใครว่าผมสบายไม่สบายหรอกแต่ผมมีความสุขที่ผมมีที่นอนมีบ้านหลังเล็กๆมีสิ่งไม่ต้องอะไรมากมายครับแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ครับผมถึง เรา ถึงแม้ ผมไม่ได้ไปเยี่ยมชุมไม่ไม่ได้ไปดูในชุมชนอื่นอย่างน้อยเราเราก็จะมอง ตัวคุณน่ะมีคุณค่านะคุณต้องลุกลุกขึ้นยืนออกมาเพื่อให้สังคมได้รู้ว่าเราไม่ได้พิการ เราไม่ได้ไปนอนเตียงอยู่เฉยๆเราสามารถช่วยเหลือสังคมได้อย่างนี้ครับ
เกิดมาพึ่งกัน ผิวพรรณใช่แบ่งศักดิ์ศรีวันนี้เราอยู่คิดดูให้ดี ถึงจะจนจะมีอย่าไปสร้างเวรกรรม คืนทำชั่วไปอาจต้องใช้กรรมเวร
ความดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องช่วยกันทำ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน สนับสนุนคนไทยทำดี มีจริยธรรม
กลับมาชมช่วงที่สองของปิดทองหลังพระครับเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมได้ชมการทำงานของผู้ปิดทองหลังพระของเราในวันนี้เป็นครูข้างถนนนะครับที่ดูแลเด็กๆแล้วรวมถึงผู้สูงอายุหลากหลายมากเลยที่ชุมชนบ้านปูนตรงสะพานพระรามแปดครับทำไมเขาถึงมาทำหน้าที่นี้แล้วจริงๆเขายังทำเกินกว่าหน้าที่ที่เขาควรจะทำด้วยนะครับครูเชาชาวลิตศาสตร์สมัยอยู่ที่นี่แล้วครับสวัสดีครับครูเชา
ครับผมสวัสดีครับครับผม
ครับ ครูเชาจริงๆแล้วถ้าตามหน้าที่ งานจริงๆที่ทำเนี่ย คือ
เราก็
มีตำแหน่งอะไรนะฮะ
ตำแหน่งนักพัฒนาสังคมครับ
นักพัฒนาสังคมของสังกัด
ครับผมดู ของกรุงเทพมหานครนะครับ
กรุงเทพมหานครนะครับ
ครับผม
งั้นหน้าที่ของเรานักพัฒนาสังคมในดูเขาจะมีพื้นที่ให้ดูใช่ไหมฮะ
ดู ใช่ครับ
อยู่ตรงไหนฮะ
อยู่ อยู่ตรงสะพานพระรามแปด
ครับ
ก็จะดูแลเด็กที่มาใช้บริการในศูนย์
ศูนย์ที่ว่าคือศูนย์อะไรฮะ
ศูนย์สร้างโอกาสเด็กพระรามแปดครับ
ศูนย์สร้างโอกาสเด็กพระรามแปดหน้าที่ของเราคือประจำที่ศูนย์แล้วก็ดูแลถ้าเด็กเข้ามาใช้พื้นที่ในศูนย์ใช่ไหมฮะเด็กที่มาใช้ใช้พื้นที่ในศูนย์นี่เป็นเด็กวัยไหนยังไงบ้าง
ครับผม ครับผมดูแลเด็กๆใช่ครับ ใช่ครับ เด็กตั้งแต่สามขวบยันสิบสี่ปีนะครับ
สามถึงสิบสี่ปีอูก็ช่วงห่างเยอะเหมือนกันนะ
ครับผม ช่วงช่วงห่างกันแต่แต่เด็กเด็กสามขวบนี้เขาจะอยากจะไปเล่นของเล่นระบายสีส่วนเด็กเด็กอายุสิบสี่สิบสี่สิบสิบสามสิบสี่จะมาพิมพ์รายงาน
ครับ อืม ครับ
คือทุกอย่างเราเราฟรีหมด
อ๋อ อันนี้กทม
ก็ก็ก็
จัดทำให้ใช่ไหมฮะ
ก็คือผมทำเองครับทุกอย่างทุกอย่างในในศูนย์นี้กทมก็จะให้ศูนย์
อ้าวเหรอ กทมมีศูนย์ให้
ให้ มีศูนย์ให้จ่ายค่าน้ำค่าครับผม
มีหนังสือมี อะไรต่างๆค่าน้ำไฟให้
จ่ายค่าน้ำค่าค่าไฟให้เฉยๆครับผมนอกนั้นก็จะบริหารเองทั้งหมด
อ๋อเหรออ้าวแล้วข้าวของอะไรต่างๆที่ผมเราพิมพ์รายงาน
ในศูนย์ ข้าวของนี้ได้ได้จาก เมื่อเมื่อเมื่อก่อนนี้ผมเก็บของเก่าว่าผมมานั่งล้างแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เราเราได้ผู้ใจบุญนะครับ
โอ้โห ครับ
คนที่เห็น
อืม
ที่เห็นการทำงานของคนเล็กคนตัวเล็กๆได้ทำงานให้กับสังคมเขาเลยมาบริจาคให้
ครับ อืม ถ้าตามหน้าที่เราเราเลิกบ่ายสาม แต่ในความเป็นจริงครูเชาเคยเลิกบ่ายสามไหม
ไม่ไม่ไม่เคยครับ
ไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคยครับ
หลังจากบ่ายสามไปทำอะไรบ้างเอาเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ก็ ก็เดี๋ยวเด็กๆอ่ะเด็กๆเลิกจากโรงเรียนมาใช่ไหมครับก็จะมาใช้บริการที่ศูนย์ครูหนูมาทำการบ้านครูหนูขอเล่นของเล่น
ครับ ฮะ อืม นั่นแหละ กลายเป็นช่วงหลังจากบ่ายสามเป็นช่วงที่เด็กจะมาใช้บริการเยอะแต่มันเป็นช่วงที่เรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นเป็นช่วงหยุดพักงานของเราแล้วคือเราไม่ต้องทำงานละ
มัน มันเด็กเราเราพักแต่เด็กไม่ได้พักเหมือนเราไง
อ่า
ใช่ไหมเด็กต้องมาใช้บริการในศูนย์ต้องมีที่สำหรับเด็ก
ครับ
ไม่ไม่ใช่คุณสามโมงคุณคุณจะกลับบ้านแล้วเด็กจะไปอยู่ที่ไหน
อืม เออ ใช่ใช่
ตรงเนี้ยครับเราเอาช่วงเวลาจากตอนเช้าที่เราแบบ แบบไม่มีอะไรเรามาเปิดประมาณตั้งแต่สี่สี่โมงเย็นถึงสองทุ่มอย่างเนี้ย
ครับ
เราให้เต็มที่เลยครับ
อ๋อ เรากลับมาเปิดตอนหลังจากเด็กเลิกเรียนคือให้บริการสี่โมงเย็นถึงสองทุ่มช่วงนั้น
ใช่เลิกเรียน ใช่ครับ
งั้นเราเลิกจริงก็ต้องหลังสองทุ่ม
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะอ๋อโอ้โหอ้าวงั้นช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาที่เด็กมาใช้บริการจริงใช่ไหมฮะช่วงเด็กมาใช้บริการเราก็ต้องอยู่ประจำ
ใช่ครับ ใช่
เราเราทำอะไรบ้างช่วงเวลาที่เด็กมา
เด็กเด็กก็จะมาทำการบ้านครูครับ
ครับ
สวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับจะจะเรียกผมครูกับพ่อ
อืม อืม ครับ
ผมผมบอกเรียกอะไรก็ได้ลูกเต็มที่
ทำทำไมเด็กเรียกครูว่าพ่อ
คือครอบครัวเขาไม่อบอุ่นเขามีพ่อมีแม่จริงแต่แต่ในความจริงอ่ะเด็กกลับมาไม่เคยหวัดดีพ่อแม่เลยนะ
เลอ
ความคือพ่อแม่อย่างอย่างผมผมเดินไปชุมชนครูครับหวัดดีครับพ่อหวัดดีครับคือความอบอุ่นกับการดูแลเราจะไม่เหมือนกัน
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วปล่อยเด็กเด็กจะทำอะไรทำแค่นั้น
อืม ครับ ฮะแสดงว่าหลายเรื่องที่เราก็ต้องทำหน้าที่เสมือนเป็นพ่ออีกคนหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเรื่องเรียน
เรื่องเรียนเรื่องความเป็นอยู่ของเด็ก
เรื่องเรียน ความเป็นอยู่
ครับผมแล้วถ้าถ้าเราดูแลเด็กแล้วเราต้องดูแลครอบครัวเขาด้วยครอบครัวเขาเป็นยังไงแล้วเด็กคุณคุณภาพตรงนั้น
ครับ อืม ครับ อืม
ครอบครัวมันจะดีขึ้นเด็กก็จะดีขึ้นด้วยถาเราดูแลแต่เด็กแล้วครอบครัวไม่ดีผลสุดท้ายมันก็ไม่เป็นเหมือนเดิม
ครั้บ เราดูแลยังไงบ้าง
คือครอบครัวนี้เราเราจะเข้าไปดูว่าขาดเหลืออะไรเราก็จะไปเติมเต็มสมมุติ
ครับ
ครอบครัวแบบวันวันวันนี้ทำไมถึงไม่ไปทำงานไม่สบายเนี่ยเราก็มียามีอะไรให้อย่างเงี้ยครับครับผม
อืม อ๋อเหรอฮะ อ๋อครู
ตู้ผมผมก็จะมีตู้ยาไว้นอกศูนย์นะครับแล้วก็ในกระเป๋าของผมอ่ะ
ครับ ฮะ
ผมก็จะมีสมุดวาดเขียนมียาพารามีแผ่นปะลองเปิดดูได้เลยครับในกระเป๋าผมมีแต่ของใช้จำเป็นสำหรับเด็ก
อืม ครับ พกติดตัวไปพร้อมจะให้ได้เลย
ได้ไปตลอดที่จะให้ได้เลย
เหรอฮะ
ครับผม
แล้วอุปกรณ์ที่ว่ายาหยูกยาต่างๆนี่ จัดหามาได้ยังไง
จัดใช้เงินจากเงินเดือนตัวเองนะครับแต่ว่าใช้เงินจากที่เก็บของเก่านะครับจัดเก็บไว้เก็บไว้เวลาเด็กไม่สบายเราก็จัดซื้อยาพารา
ครับ อ๋อ ครับ
ซาร่าชนิดน้ำแผ่นแปะอย่างนี้ครับ
อืม <laughs> ที่ครูบอกว่าช่วงเช้าครูจะเวลานี้ไปเก็บขยะมาล้างเพื่อจะไปขาย
ใช่มาล้าง ใช่เอาเอาขวดเอาอะไรไปเก็บแยกขวดแยกอะไรไปอย่างนี้ครับ
อ่า ส่วนขยะที่ขายได้ก็เตรียมพร้อมจะไปขาย
ก็เตรียมบอมที่ที่จะเอาเก็บใส่กระปุกไว้เสร็จแล้วก็เวลากัดเหลืออะไรเราก็ใช้เงินตัวนี้เพื่อไป
ฮะ อืม
จัดซื้อยาซื้ออะไร
เหรอ แล้วเงินที่ได้ก็ไม่ได้มาทำเพื่อตัวเอง
เรา ทุกทุกวันนี้ ผมผมทำให้กับตัวเองพอละผมอยู่มูลนิธิผมเติบโตขึ้นมาขนาดนี้ละ
ครับ อืม
ผมคิดว่าตัวเองมีความสุขละ
มูลที่ที่ว่าคือ
บ้านราชาวดีครับ
บ้านราชาวดีเกิดและเติบโตที่นั่น
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ซึ่งเด็กที่โตที่บ้านราชาวดีจะต้องมีความพิการ
พิการทางสมองพิการทางร่างกายพิการซ้ำซ้อนนะครับ
ของครูเชานี่ส่วนไหนบ้าง
พิการอาจจะเรียนช้ากว่าเด็กคนอื่น
ครับ
ครับผมแล้วก็เรื่องสายตา
แล้วก็ทางร่างกายมี สายตาสายตามองเห็นเป็นไงฮะ
ครับผม มองเห็นไอ้ข้างนี้มองเห็นลางๆครับแต่ข้างนึงมองเห็น
ข้างซ้ายหลังๆข้างขวาชัดเจน
ครับผม ชัดเจนครับ
แต่ ถึงจะเรียนช้าคนอื่น แต่ก็เรียนจบปริญญาตรีใช่ไหมถึงจะมาเป็นครูได้ใช่ไหมแล้วก็มารับราชการได้
ครับผม ครับผม
เอ่อ เป็นจบ จบที่ไหนยังไงฮะ
จบที่มหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
ครับ
แล้วก็จบ
คณะ
คณะศึกษาศาสตร์เอกพละ
อ๋อ ก็มาควรจะออกมาเป็นครูพละ
ใช่ ใช่
ใช่ไหมฮะ ถึงจะ คือ โอ้โห อันนี้อาจจะฟังดูขัดแย้งนะคุณผู้ชม คือถ้าพิการทางร่างกาย แต่เป็น แต่เรียนด้านพละได้ เป็นครูพละได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
แสดงว่าเราก็ต้องมี เอ่อความมุ่งมั่นมากพอสมควรที่จะ
ตัว ตัวตัวเราต้องชอบด้วย
อ่า
ชอบในสิ่งที่เราทำ
ครับ
ตอนเด็กๆอะผมชอบเล่นกีฬา
ครับ
ผมขอพูดเลยนะเด็กๆเด็กๆมา
อืม
ทำการบ้านเสร็จ ถือลูกบอลไปเล่นในสนามในบ้านราชาวดีเตะทุกทุกตอนเย็นเลยครับจำได้นะครับ
ครับ อืม เหรอ เหรอ เราชอบออกกำลังกาย
ชอบชอบออกกำลังกายเพราะอย่างน้อยมันมันทำให้พัฒนากล้ามเนื้อกล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกาย
ครับ อืม ครับ แต่พอมาทำหน้าที่ที่ศูนย์เนี่ย
อย่างนี้
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกีฬา ใช่ไหมฮะแต่เราดูแลหลายๆเรื่องที่เล่าให้ฟัง
ใช่ครับ
นะฮะ นอกจากจะดูแลที่ศูนย์แล้วก็เด็กๆในชุมชนแล้ว ยังดูแลถึงผู้สูงอายุด้วย
ผู้สูงอายุผู้พิการนะครับ
ทำไมทำไมถึงดูแลกระจายไปถึงขนาดนั้นฮะ
คือผู้สูงอายุอ่ะ ใจจริงอ่ะ เขาไม่มีพี่น้องไม่มีญาติพี่น้องเราก็จะจะเราก็เราก็จะหาผู้ใจบุญตอนแรกอะผมก็ไปผู้สูงอายุวันๆก็นั่งดูแต่โทรทัศน์
ครับ อ่า
ดูละครดูอะไรเขาก็มีความสุขแค่นั้นแต่ทำไมเราเราไม่ไปเยี่ยมเยียนไปพูดคุยกับเขาวันนี้เป็นยังไงมั่ง
ครับ อืม อืม ฮะ
วันนี้คุณยายอยากได้อะไรไหม
ครับ
อย่างเงี้ยคือเราไปเติมเต็มให้กับคนที่
อืม
รอความช่วยเหลือ
ครับ
จากคนอื่นเราไปเติมเต็มให้กับเขา
เรา ทำไมเราถึงคิดว่าการที่เราได้ไปทักทายพูดคุยกับเขาเป็นการเติมเต็มให้เขาทำไมถึงคิดอย่างนั้นเป็นเพราะอะไรครับ
เขาเขาเขาคิดว่าเออยังเขาเขาไม่ได้อยู่กับตัวคนเดียวนะ
อืม
คนผู้สูงอายุไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเราเออเราไปพูดคุยไปไปอะไรกับเขาเขาคิดว่าเออยังมีคนเป็นห่วงเขานะ
ครับ อืม
คนคนในสังคมยังเป็นห่วงผู้สูงอายุอย่างนั้น
เพราะถ้าเราไม่ไปนี่เป็นไงเขาอยู่บ้านคนเดียว
เขาก็นั่งอยู่บ้านคนเดียว
เอ่อ ลูกหลานทำงานออกไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ว้าเหวไม่มีใครไม่ไปทำงานใช่ตรงนี้ครับ
อืม แล้ว
คือเรา
ฮะ
คือเราไปช่วยไปช่วยพูดคุยเขาได้มียิ้มแย้ม
ครับ อืม
แล้วแล้วตอนตอนกลับอ่ะคุณยายบอกขอให้ลูกขอให้ขอให้หลานเจริญเจริญนะยายก็
อืม อืม
ผมบอกผมก็เลยบอกคุณยายขอให้ยายสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันแค่นั้นเอง
เอ่อฮะ ก็สุขใจทั้งคู่นะ
พูดถูกใจทั้งคู่เลย
ใช่ไหมฮะ ยายบอกไหมว่าเออการที่หลานได้มาคุยกับยายเนี่ยยายเป็นยังไง ยายเคยบอก
มี ความ ผมผมไม่รู้นะแต่พอได้พูดคุยกับคุณยายแล้วรู้รู้สึกว่า
ครับ
เขามีคุณค่านะผู้สูงอายุมีคุณค่า
อืม ครับ
ผู้พิการก็มีคุณค่าตัวเราก็มีคุณค่า
ครับ อืม
ตัวเราไม่ได้อยู่ในตัวคนเดียวเรายังมีผู้สูงอายุผู้พิการที่เราจะดูแลเขาอยู่อย่างนี้ครับ
อืม ครับ เหมือนเราไปคุยกับเขา
ใช่ครับ
เขาก็ช่วยเติมบางอย่างให้กับเราด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองก็ได้มีคุณค่ามากขึ้น
ใช่ครับ
นี่คือเห็นการทำงานโดยภาพรวมนะครับ ของครูเชาทำแบบนี้ โอ้โห ก็ทำหลายอย่างเหมือนกัน ดูเห็นเวลาที่ทำแต่ละช่วงนี้ก็โอ้โหแทบจะไม่ได้พักเลย แล้วก็ทำบอกทำเจ็ดวันเต็ม
ทำเจ็ดวันเต็ม
นะฮะ รายละเอียดของการทำงานนะครับ จะเป็นอย่างไรรวมถึงสิ่งที่ทำนี้ทำมาเป็น สิบ ปีแล้ว
เก้าปีแล้วครับปีที่เก้าแล้ว
เก้าปีแล้วนะฮะ ปีที่เก้าแล้วจะสิบปีแล้วเนี่ย ให้อะไรกับผู้ที่ปิดทองหลังพระแบบนี้ ช่วงหน้ามาคุยกันต่อครับ
คนดีทำดีไม่ต้องคิด ความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของคนดี
คงช้าไปแล้วที่จะถามว่า มีกี่วิธีที่จะช่วยลดโลกร้อน แต่ควรถามว่าคุณได้เริ่มทำอะไรบ้างแล้วหรือยัง
กลับมาชมช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้ครับ คุยกับครูเชาครูข้างถนนของเด็กๆที่ชุมชนบ้านปูน
ครับผม
ตรงใต้สะพานพระรามแปดนะฮะ
ครับผม
ครูก็เล่าให้ฟังหลายอย่างในสิ่งที่ครูทำรวมถึงการดูแลเด็ก การดูแลผู้สูงอายุไปพูดคุยอะไรต่างๆนะฮะ การที่เราเป็นครูให้กับเด็กๆ ที่เด็กบางคนเรียกครูบ้างเรียกพ่อบ้างเนี่ยเราไม่ได้สอนวิชาการใช่ไหมไม่ได้สอนเนื้อหาในหนังสืออะไรไม่ใช่อย่างนั้น
เรา เราอย่าไปสอนเขาเขาก็เรียนมาห้าวันแล้วเขาก็เหนื่อยใช่ไหมครับ
ครับ <laughs> ครับ
เอาเอาเอาชีวิตเราเป็นเป็นหลักดีกว่าอย่าอย่าอย่าเอาชีวิตชีวิตเอาห้องเรียนเอามาใช้กับพวกเราเพราะว่าอย่างอย่างผมไปเรียนห้าวันต้องเอาตัวเองนะไปเรียนห้าวันแล้วจะมาเรียนอะไรอีกวะในศูนย์
อ่า ครับ ฮะ เออเดี๋ยวตอนเย็นมามาเรียนอีกไม่ใช่อย่างนั้นแต่เราสอนอะไรเขา
อย่างเนี้ย เออมาเรียนอีก คือเด็กสอนการใช้การอยู่ร่วมกันการอยู่ในสังคมแค่นั้นเองคุณมาระบายสีคุณก็มีสังคมอีกสังคม
อืม ครับ อืม อืม
นี่ของเราระบายสวยกว่านะมันก็จะเปรียบเทียบกันอย่างเนี้ย
อืม
อย่างเนี้ยครับผม
เหรอแล้วมีปัญหาอะไรที่เราช่วยไปแก้ไขหรือว่าช่วยไปทำให้ความคิดหรือชีวิตของเด็กดีขึ้นมีตัวอย่างอะไรบ้างไหมครับ
มีมีมีเคสอยู่เคสหนึ่งนะครับ
ครับ
มีเคสเด็กคนผู้หญิงคนนี้
อืม
เขาไม่ไม่ยอมเรียน
อายุเท่าไหร่ฮะ
แล้ว อายุตอนนี้เรียนปวชปีปีสองปีสามแล้วครับ
เออ ตอนนั้นตอนนั้น
ตอนนั้นตอนนั้นเรียนอยู่แค่มสาม
ครับจะไม่ยอมเรียนต่อ
นะครับ จะไม่เรียนต่อแล้วผมบอกว่า
ครับ
น้องถ้าน้องไม่เรียนอ่ะน้องก็จะเป็นเหมือนพวกนี้ คนขอทาน
อืม
เด็กเร่ร่อน
ครับ
แล้วมีปัญหาในครอบครัวอีกผมพาเขาไปดูเด็กกำพร้าเลย
อืม อืม
ต้องไปดูต้องเห็นชีวิตจริงๆอย่างอย่างเราพูดไปก็ไม่เชื่อหรอกต้องไปเห็นชีวิตจริงๆ
ฮะ เออ ใช่ พาไปดูเลย
วัน พาไปดูในบ้านราชาวดีเลย
ครับ
อ่ะลองป้อนข้าวดิ
อืม
หนูเคยป้อนข้าวให้กับให้แม่ไหม หนูเคยทำอะไรสิ่งดีๆให้กับ
อืม
ให้ให้กับในบ้านไหมอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ผมเลยพาไปเขาไปดูหลังนั้นวันวัน วันใช้เวลานานครับกว่าเขาบอกครูคะหนูอยากเรียน
ครับ
แค่นี้ผมก็ภูมิใจแล้วครับ
อืม เหรอ
ขอให้เด็กได้ได้เรียนอย่างอย่างน้อยคุณคุณคิดว่าเออขนาดเราไม่ใช่พ่อแม่เขาไม่ใช่ญาติพี่น้องเขาทำไมเรายังห่วงเขา
อืม ครับ
อย่างเงี้ยครับ
บางทีก็ไปคุยผู้สูงอายุ
ครับผมแล้วก็
แล้วก็ยังมีไปช่วยผู้พิการด้วย
ผู้พิการนะครับอย่างสมมุติเขาจะไปโรงพยาบาลเนี่ย
ฮะ
โรงพยาบาลสามสิบสามสิบบาทรักษาทุกโรคจริงแต่คุณคุณต้องนึกถึงว่าผู้พิการมันมียานอกนอกระบบ
ครับ อืม อืม
มันก็ต้องเสียตังค์เสียอะไรค่ารถไปก็เขานั่งแท็กซี่
เหรอฮะ ก็อีก
นั่งแท็กซี่ไปเขาจะไม่เสียตังค์ได้ไงล่ะ
เออแล้วเขาเดินทางลำบากด้วยใช่ไหมผู้พิการเราเราไปดูแลตรงไหนผู้พิการตรงจุดไหนไง
อย่างเงี้ย ใช่ครับ เราเราก็จะดูแลสมมุติน้องเขาทำสมุดคนพิการยัง
ครับ
อย่างเนี้ยได้รับติดอะไรยังติดต่อทางโรงพยาบาลได้เรียบร้อยผมก็จะทำทุกอย่างเลย
อืม เพราะเรารู้เรื่องพวกนี้ดีว่าต้องทำอะไรยังไง
เพราะเรารู้เราเรารู้ขั้นพื้นฐานไงอย่างอย่างคนที่ไม่ได้ไม่รู้ว่าผู้พิการใช้ติดอะไรอย่างเนี้ยบางคนก็
ครับผม อืม ครับ
ให้ลูกอยู่แต่ในบ้านอย่างเนี้ย
อ๋อ
บางบางทีสังคม
อืม
ปิดปิดโอกาสเขาแทนที่จะเปิดโอกาสให้เขาอย่างเนี้ย
ครับ ซึ่งถ้าสิ่งที่ควรจะทำถ้ามีผู้พิการอยู่ในบ้านอาจจะเป็นลูกหรือว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยคือควรจะพาเขาออกไปใช่ไหม
พาเขาออกไปเขาได้รู้เขาไม่ได้อยู่ตรงคนเดียวนะเขามีตา
ครับ อืม
ถึงเขาจะพูดไม่ได้เขาก็มีเขาเขาได้ยินเสียง
ครับ
เขามีตาเขาได้มองเขาได้สัมผัสคนอื่นอย่างเนี้ยครับคือคุณคุณอย่าอย่ามองว่าคนพิการ
เออ อืม
ไม่มีศักยภาพเขามีแต่คุณไม่ให้โอกาสเขา
ครับ อืม ครับ
ตรงเนี้ยครับ
นี่จุดที่ครูเชาไปไปคุยไปไอเอ่อเอาข้าวของไปให้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยคืออยู่ในชุมชนใช่ไหม
อยู่ในชุมชนครับ
ผู้พิการในชุมชน
ใช่ครับ
ช่วยเหลืออะไรยังไงบ้างครับผู้พิการ
เรื่องผ้าอ้อมนะครับส่วนโอ้
ครับ
เบี้ยคนพิการไม่พอเดือนละห้าร้อย
ครับ
โอ้โหแพมเพิร์สห่อเดียวก็หมดแล้วครับ
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็นมผง
ฮะ ครับ
ซื้อผมก็จะช่วยเรื่องนมผงคาร์เนชั่นแล้วแล้วแล้วแต่เขาระบุยี่ห้อมาว่ากินนมยี่ห้อไหนบางบางทีเรา
อืม อ๋อ ชอบยี่ห้อไหนเอายี่ห้อนั้นไปให้
เอ่อใหญ่ครับใหญ่ครับ
เหรอ แล้วก็หิ้วหิ้วไปให้เหรอ
เราก็หิ้วไปให้
เช่นเดียวกันใช่ไหมเงินก็มาจากเงิน
เช่นเดียวกัน ใช่ครับผู้ใจบุญแล้วก็
ผู้ใจบุญ
คนที่บริจาค
แล้วก็เงินที่ครูเชา
เงินที่เก็บของเก่า
เก็บของเก่า
เราก็เดือนเดือนตัวตัวเองส่วนอะไรเลย
เอาเล่าให้ฟังหน่อยว่าวันๆเนี่ยต้องทำยังไงบ้างตื่นมาเก็บของเก่าแล้วก็ยังไงอะไรยังไงฮะ
ตื่นมาก็ผมก็ทำความสะอาด เราเก็บของเก่าเก็บอะไรพอหลังนั้นเราเราก็จะไปศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเสร็จแล้วก็พอช่วงพอมีศูนย์พัฒนาเสร็จแล้วศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเสร็จเราก็จะไปเยี่ยมผู้พิการผู้สูงอายุตามชุมชนตรงนี้ครับ
ครับ ครับ อืม แล้วก็พอเด็กเลิกเรียน
เรา เด็กเลิกเรียนเราก็เปิด เปิดประตูศูนย์แล้วเด็กบอกครูเชาสวัสดีค่ะหนูมีการบ้านนะเอาเลยลูกทำก่อน
ฮะ อืม ทำในศูนย์
ให้ให้ทำเราอย่าเพิ่งสอนเขาให้เขาคิดว่า
ฮะ อ๋อ
เรียน เขาเขาเรียนมาไงเขาเข้าใจไงให้เขาทำก่อนเราอย่าเพิ่งไปสอนเขามาก
ครับ อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราสอนเขาก็บอกโอ้ไม่ใช่ครูครูที่โรงเรียนสอนแบบนี้อย่างเนี้ย
เออฮะ
เด็กเขารู้ไง
ฮะ
ให้เด็กทำ
ปล่อยให้เขาทำแต่แต่เขาทำไม่ได้ติดมันมีปัญหาไหนหน่อยติด
ปล่อยให้เขาทำเราก็จะสอน
มาถาม
ใช่
อย่างนี้ได้
แค่นั้น
นะครับ นี่คือสิ่งที่ทำจะว่าไปทำเกินกว่าหน้าที่
ถือมันมันมันไม่เกินแต่หน้าที่อย่างน้อยเราก็เป็น
ครับ
สังคนตัวเล็กๆคนหนึ่ง
ครับ
นะครับมาเติมเต็มให้กับเด็กๆมาเติมเต็มให้กับสังคมอย่างน้อยเราก็ตอบแทนคุณแผ่นดินอย่างน้อย
อืม อ่า ครับ อืม
ในหลวงท่านท่านบอกว่า ท่านเคยบ่นไหมท่านไม่เคยบ่นอะไรเลยนะแต่พวกเราอะตัวเล็กๆท่านเราบอกเว้ยเหนื่อยเว้ยแบกเครื่องสำอางเหนื่อยอย่างเนี้ยมันไม่ใช่ไง
ครับ อืม <laughs> ฮะแต่พระองค์ท่านเป็นทรงเป็นแบบอย่างให้กับครูนะ
คือผมผมอาจจะเลียนแบบท่านไม่มากอย่างน้อยผมก็ยังอยู่อยู่อย่างพอเพียงช่วยเหลือสังคมอย่าง
อืม ครับ
อย่างอย่างที่ท่านทำอย่างน้อยท่านได้รู้ว่ายังมีคนตัวเล็กๆตอบแทนคุณแผ่นดินอยู่
อืม ครับทุกวันนี้เงินที่ได้นะฮะเงินเดือน จากการเป็นข้าราชการเป็นเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานคร
เป็นลูกเจ้าหน้าที่ของ
เป็นตอนตำแหน่งอะไรลูกจ้าง
ลูกจ้างจิตอาสาครับ
ลูกจ้างจิตอาสา
ครับผม
มีเงินเดือนให้
มีเงินเดือนให้
มีเงินจากการเก็บขยะ
เก็บเงินเก็บขยะ
แล้ว บริจาคบางส่วน
ใช่ครับ
พอไหมฮะพอค่าใช้จ่ายของเราพอที่จะเอาไปให้คนอื่น
ที่ ที่ที่ถึงถ้าตัวเองอะพอ
ฮะ
พอในสิ่งที่เขาให้
ครับ
ในสิ่งที่เขาตั้งใจที่ให้ผมเอามาช่วยเหลือเด็กๆพอครับ
อืม ครับ พอใช่ไหมฮะ
พอครับ
ครูต้องอยู่แบบประหยัดมากไหมหรือยังไง
ข้าวก็กินแค่สองมื้อครับมื้อเช้ากับมื้อตอน
<laughs> มื้อเย็นกินไหม
มื้อเย็นมื้อเย็นก็จะกินกับเด็กๆ
อ๋อ
สมมุติ
เช้าเย็นนะ
เช้าเย็นเด็กๆบอกว่าครูเดี๋ยวหนูหิวข้าวเดี๋ยวครูเช้าสั่งลาบหมูกินข้าวเหนียวกับครูนะ
ฮะ
ลาบหมูจานหนึ่งข้าวเหนียวเด็กตีห้าคนนั่งจ้วงนั่งอะไรเนี่ยครับ
<laughs> ฮะ <laughs> มีความสุข
มีความสุข
ฮะ คือชีวิตที่
นั่น
คนไม่ได้ลองทำก็อาจจะนึกไม่ออกว่า
เราไม่ต้องไปแสวงหาอะไรครับ
เออ
เราทำตัวเองให้ให้คิดว่าตัวเองมีคุณค่าแล้วกัน
ครับอืม
เด็กนั่งกินกับเราอะเด็กยังนั่งกินกับเราเราทำไมไม่นั่งกินกับเด็กอย่างเนี้ย
อืม ครับ
มันมันก็อร่อยไปครูเด็กก็จะนินทาเด็กก็จะพูดทำไมครูมันเปรี้ยวจังทำไมครูมันหวานยัง
อืม
หมูนี้มันไม่อร่อยนะเด็กมันจะมันมันจะพูดออกมาเนี่ย
อ่า เหรอแล้ว
ตาม
มีมีความสุขกับการได้คุยกับเด็กอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับคือ โบนัสข้าราชการก็ได้แต่ผมไม่มีโบนัสผมได้รอยยิ้มจากเด็กๆนี่คือโบนัสอันสูงสุดแล้วครับ
ครับ อืม เหรอ
ครับผม
โบนัส คือโบนัสเนี่ยเป็นเหมือนของที่ได้มาเพิ่มจากที่เงินเดือนหรืออะไรควรจะได้แต่สำหรับครูรอยยิ้มของเด็กคือโบนัส
ใช่ ใช่ครับอย่างอย่างน้อยเราทำให้เขามีความสุขมีเขาได้อิ่ม
ฮะ
กับมามาใช้บริการศูนย์ทุกวันถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้วนะ
อืม ครับผม
ตรงนี้ครับ
อันนี้หรือเปล่าคือความสุขที่ครูได้ทำเพื่อเด็กๆเพื่อคนอื่น
ใช่ครับอย่างอย่างน้อยเด็กพวกนี้เขาจะมาเติมเต็มให้กับผมอยากอย่างอย่างที่ผมไม่ในชีวิตผมไม่มีอะไรเลยเด็กพวกนี้ก็จะมาเติมเต็มให้กับผมเหมือนเหมือนชีวิตตอนเด็กที่ขาดหายไป
อืม ครับ อืม ครับผมเหมือนชีวิตตอนเด็กที่ขาดหายไป
เนี่ยครับ ขายใช่
เพราะครูเติบโตมาจากบ้านราชาวดีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
พอเรามีโอกาสได้ทำแบบนี้ได้ทำเพื่อคนอื่นเพื่อเด็ก เราก็ทำเต็มที่
ใช่ครับ
คือความคิดนี้มันเกิดมาตั้งแต่ครูยังอยู่ในบ้านราชาวดีไหมหรือมันเกิดขึ้นตอนไหนที่บอกว่า อ่ะจบแล้วปริญญาตรีแล้วซึ่งบางคนก็อาจจะไปหางานหาการทำดูแลครอบครัวตัวเองแต่ไม่นี่ครูดูแลเด็กๆเป็นครอบครัว
เริ่มตั้งแต่อยู่ในบ้านราชาวดีเลยครับ
เหรอตอนตั้งใจไว้ยังไง
เพราะว่า ความตั้งใจบอกว่าจบมานะเจ้าหน้าที่เขาก็ดูแล
ครับ
คนที่มีพ่อมีแม่น่ะบางครั้งอ่ะเอาลูกไปฝาก
อืม ครับ
แต่ความรักมันไม่ได้ได้กินข้าวฟรีแค่สามมื้อเช้ากลางวันเย็นคือจบ
อืม ครับ
แต่คุณไม่ได้ไปสัมผัสกับพูดคุยกับเขา
อืม
เด็กตามเตียงอย่างเนี้ยคือเขาได้ดูแลอย่างน้อยผมก็เป็นคนนึงอ่ะได้ดูแลเขาได้พูดคุยได้
ครับ อืม
ได้ได้รู้ว่าปัญหาครอบครัวมันเป็นอย่างนี้
ฮะ
คือผมเคยบอกกับ แม่ที่ในชุมชนนะ
ครับ
ห้าอย่าเอาเด็กไปฝากที่ในบ้านสถานเคราะห์
อืมอืม
เพราะว่าอย่างน้อย อย่างอย่างน้อยเขาได้ดูแลแค่สามมื้ออย่างน้อยคุณอยู่กับลูกคุณได้อาบน้ำให้ลูกได้ป้อนข้าวให้ลูกได้พูดคุยกับลูก
ครับ ครับ ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่าง
ใช่ครับ
พ่อแม่ลูกอันเนี้ย
ใช่ครับ
มันสำคัญมากกว่า
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ที่คุณจะไปเอาไปฝากไปฝากผลสุดท้ายมันก็เป็นปัญหาสังคมอยู่ดี
อืมแสดงว่าครูห่วงเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวที่มันจะกลายมาเป็นปัญหาสังคมได้ในอนาคตต่อไป
ใช่ครับ
ครูมองว่าอะไรที่จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ จะทำไงให้ปัญหาสังคมมันมันน้อยลงหรือว่ามันจะตรงไหนเบาบางไปได้อะไรเงี้ยฮะ
ผมว่ามันมันมันไม่เบาบางหรอกในในเมื่อสังคมตีตีตา ผู้พิการไม่มีคุณค่า
ครับ อืม
แต่ทำไมเรา คือของผมอ่ะต้องช่วยในครอบครัวก่อนเมื่อครอบครัวแข็งแรง
อืม
นะครับทุกอย่างมันจะดีขึ้น
ครับ
แล้วเด็กอ่ะสามารถพัฒนาฝึกอาชีพฝึกอะไรได้อย่างเงี้ยมันจะช่วยสังคมให้มันดีขึ้นแต่แต่ในในสังคมปัจจุบันนี้มันมองมันมองว่ามันไม่มีคุณค่ามันทำอะไรไม่ได้หรอกไปตี
อืม ครับ อืม อืม
ตาเขาในเมื่อเรายังไม่ให้โอกาสเขาอย่างเนี้ย
ครับ
อย่างเนี้ยครับแต่ผมบอกว่าครอบครัว ต้องมาก่อน
อืม
ตรงเนี้ยครับ
ครอบครัวต้องมาก่อน
ใช่
ไม่ว่าสมาชิกในครอบครัวจะเป็นไงก็ตามนะ เพราะครูพูดถึงว่าถ้ามีเกิดมีความพิการเกิดขึ้นแล้วไปกันเขาออก หรือว่าไปคิดว่าเขาทำอะไรไม่ได้
อืม
อันนี้มันจะเป็นปัญหาและสร้างปัญหาต่อเนื่องไป
ใช่ครับ
แต่สิ่งที่ครูทำคือพิสูจน์อยู่ใช่ไหมฮะ
พิสูจน์อยู่
ว่าแม้ร่างกายเราจะไม่ครบหรือจะช้ามีปัญหาอะไรบ้างอยู่ก็ตามแต่
ถึงใช่ครับถึงถึงแม้ร่างกายอะไรไม่พร้อมอย่างน้อยผมไม่เติมเต็มให้กับคนอื่น
ครับ อืม
ถึงถึงแม้บอกว่าทำไมกูไม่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 เอาตัวเองไปดูไปดูตัวเองให้มันดีก่อนแล้วก่อนมันช่วยเหลือคนอื่นเมื่อเราดีแล้วเราจะลืมตัวเองว่าเราต้องเราเรามี
อืม
เรามีอะไรดีแล้วเราก็ลืมช่วยเหลือคนอื่นอยู่ดี
อืมบางทีจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ตรงนี้ครับ เราเราต้องเริ่มจากที่เราไม่มีอะไรเลยแล้วเราไปช่วยเหลือเขา
อ่า ครับ
ตรงนั้นเราจะมีความสุขมากกว่า
แต่เรามีใจพร้อมที่จะให้คนอื่น
ใจพร้อม
อันนี้สำคัญ
ถึงถึงแม้ร่างกายเราไม่พร้อมใจเราพร้อมที่จะทำนั่นแหละคือความสุขที่แท้จริง
ครับ อืม อือหือ ก็คงจะเป็นบทสรุปที่ดีมากนะครับ ที่ครูเชาว์บอกมาถึงตรงนี้ บางคนรอให้พร้อมก่อน แล้วพอพร้อมทุกอย่างปุ๊บ คราวนี้ไม่ไปช่วยคนอื่นละ
ใช่
ไม่ทำเพื่อคนอื่นละ
ไม่ทำเพื่อคนอื่น
แต่ครูบอกกายเป็นไงไม่รู้ แต่ใจมาพร้อม
ใช่ครับ
ทำเต็มที่เลย แล้วก็เป็นงานที่ครูทำในวันนี้ ครูเชาว์ หรือเป็นพ่อของเด็กๆหลายๆคนที่เรียกว่าพ่อเลย
พอเลย
นะครับ ครูเชาว์ ชวลิตสะสมัยขอบคุณมากนะครับครูครับ
ขอบคุณครับ
นี่คือปิดทองหลังพระในวันนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมมีข้อมูลของผู้ที่ปิดทองหลังพระบอกเรามาได้เลยนะครับ จะได้นำเอาเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้เล่าให้คุณผู้ชมท่านอื่นๆได้ฟังกันด้วย บอกมาทางหมายเลขโทรศัพท์หรืออีเมลที่ขึ้นที่หน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ วันนี้ครูเชาและผมลาไปก่อนนะครับ พบกันครั้งหน้ากับปิดทองหลังพระ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้อยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย